ใครยังไม่รอรีบรอเลยนะครับ อ่าหมุดปักแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้าแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังแบบเร่งรีบนะครับเพราะว่า เอ่ออะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะสถานที่แคบด้วยแล้วก็ตั้งตั้งยากนิดนึงนะครับทุกคน
ถ้าประมาณพักหนึ่งทุกคน
ใช่ นิดนึงนะครับเดี๋ยวสักพักก็เสร็จนะครับตอนนี้คือแบบ ทีมงานกำลังเร่งรีบนะเพราะว่าสถานที่ เอ่อ ฝนตกอาจจะตกเมื่อคืนวานนะครับ แล้วก็ที่บางบาง บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่เป็นช่วงๆนะครับอาจจะดินยุบมั่งอะไรมั่งต้องแบบปรับที่ใหม่นะครับ คน นี่ทางนี้ นี่ออกได้ทางนี้อย่างเดียว ไม่ได้
ไม่ได้ครับคุยกับน้องครับด้วย
<laughs> ไม่ครับ
คุยกับน้องครับด้วยเวลาคุยกับสาวๆครับคุยกับน้องไม่เพราะเลยโอ้ คุยกับสาวดึกๆดื่นๆครับ
ไม่โอ้ครับ ไม่เคยให้สบายใจเลยเชียว ครับบูธไรบูธนะครับตอนนี้นะครับบูธไรบูธ บูธไรบูธ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับดูสาวบูธนี้ก่อนนะครับทุกคน ที่เละป่ะ
เนี่ยเป็นแน่ที่เกี่ยวกับวง
ใช่ ลองแฉะนู้น รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆทักไปในเพจนาริตะไลฟ์ได้เลยครับ ทักไปในเพจนาริตะไลฟ์ได้เลยนะครับบัตรราคาหนึ่งสี่เก้านะครับหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน หนึ่งร้อยบาทนะครับบัตรหน้างานเนาะ นะทุกคน นิดหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ระวัง
อันนี้คือตัวผมเลยผมชอบที่เดินแบบ
ใช่
เดิน เดินตามแบบตามนะ
อืม ยำน่ากินฮะ ซัน ส้มตำ ตำไอ้นี่ไหลบัว
ไม่ได้เอาตังค์มาเลยพี่บอล มีแต่สแกนตังค์สดอยู่บนรถ
นี่ตังสดตังเปียกก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับผม
เอาไปละ
มันเป็นธรรมเนียมนะ
ได้หมดอ่ะ
ผมไม่ปืนนี่หว่า เอาไม่ได้หรอ
อ๋อมัน
อันนี้น้องบอยครับผู้น้องบอยส่องอะไรครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้น้องน้องน้องบอย ครับหัวหน้าประจำทีมงานของ
เออมันมีช่องหนึ่งน่าเข้าได้ป่ะ ได้ได้อยู่ ได้ได้
สแกนครับ
ก็เด็ด ลองรถ
สี่สิบบาท เป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบบาทนะ
ค่ะสี่สิบบาท อันนี้สองดอก ข้างบนสามดอกค่ะ
เอาสองดอกครับ สองชุดครับ
ให้ยายถ่ายเลยนะ
ครับผม กินเบียร์เหรอ <laughs> ก็อะไรกินเนี่ย สวัสดีครับทุกคนอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับบัตรหน้างานราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับบัตรเพจนาริตะไลฟ์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะเข้าไปในเพจนาริตะไลฟ์ได้เลยนะครับทุกคน นะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกคนนะครับ หกพัน หกร้อยกว่าท่าน
ไม่โดนหรอกเพราะปลาไม่เป็นครับ ผมปลาไม่เป็น ผมไม่เคยปาลูกโป่งได้เลย
ปักคราวนี้ วางไปก็ได้ปักคราวนี้ อุ้ย สุดยอดจริงๆนายเนี่ยนะ อุ้ยอุ้ย ไหน
ไม่โดน ให้น้องบอยบ้างครับ โอ้ไม่โดนอ่ะ มืออันนี้ก็ไม่โดนนะ อ่ะคือ
ทำไมไม่มีแรงแขนวะ
แม่คือผมเบื่อคนมีตังค์ไม่เป็น
ก็เอาปลาแรงๆเลยค่ะ
สี่สิบบาทนะแม่
รอในกลุ่มแล้ว
ประกวดอยู่นั่นนะ
คุณเข้าไปเรื่องมาให้เอาของผม
หนักหนัก <laughs>
บอกแม่ แม่
เพื่อ
ไม่ได้แทงผมจริง
นี่เอาตังค์ให้แม่เขาไปเถอะ ไม่ต้อง
อ้าวหนูเอานี่เอานี่เอาข้างหลัง
หรอ
จ้าเอาข้างหลังไปนะ
น้ำน้ำหนักน้ำหนักมันจะถ่วง ไปได้ไหมครับ
ขูดนะหนา
ไปได้ไหมครับ
หลังเลย
อ๋อ
ข้างหลังเลย
ดูขำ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  เรื่องอะไรแม่
สวัสดีครับทุกคนใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้านะครับบัตรราคาหนึ่งสี่เก้านะครับหน้างานนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน
จับจับนี้ เนี่ยที่เราถนัดเนี่ยจับนี้ ซัดมาเลยซัดแรงๆเลยครับ
เปี๊ยะ
ต้องแล้วล่ะ โอ้ยกลัวมันกระเด็น
เปี๊ยะ
ไม่ไม่
เฮ้ยไม่เป็นไรยังไงก็ติดแว่นไม่กระเด็นหรอก
เฮ้ยได้แล้วแม่
ได้แล้วนี่แหละการเรียกเลยค่ะ
โอ้โห
สวยๆหน่อย
บอก บอกแล้วปลาซื้อตุ๊กตาแม่ก่อนดีกว่า
อันไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยหมาตาแบว
จ้า
รอ
น่ารัก
ไหนเลือกเลยค่ะ
รอ มามาถือ
เอาตูดปลา
ผมห้ามบอก พี่บอยอย่าขี้โกงดิไม่เอาทำมาหากินนะพี่
นี่ไง
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มานิ่งว่ะ
อย่าทำอย่างนั้นนี่มันเขาเรียกหยามอ่ะหยามกันไปแล้ว
ไม่ของจริงอ่ะ
เจ้าดี
นิ่งนะ
ไม่ต้องเลี้ยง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 
จริง เนี่ยน้องบอยชอบพูดเงี้ย
แม่สวัสดีครับ
น้องบอยชอบพูดเงี้ยน้องบอย อะไรแม่
จริง
โอ้ยำมาม่าเหรอไม่รู้เขาเปิด
ยำแล้วเหรอ
อันนี้ยำหรือยัง
ยัง
ยังยังไม่สุกใช่ไหมนะ
กินอะไรปะ
อะไรแม่
ขับรถเปล่าเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะ ยิ้มแบบภาพแบบเย้ยอ่ะแล้วคันเก่งสุดยอดแล้ว คันเย้ยอ่ะดีจัง
เข้าใช่
อยากได้ภาพไม่ใช่
คอนเทนต์ที่เก่งมากคนนี้
เขาตามหาอยู่อ่ะ
ได้
บอกว่าเดินออกมา
เดี๋ยววันนี้เจอบอสตั้มครับ
มาอยู่ใช่ไหม
บอสตั้มมาไหมอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นแกโพสต์มาไหม
ไม่แกโพสต์ขับรถอยู่ แกว่า บอกว่ามาอยู่ที่อยู่สกลนครแกบอกไงว่า
ทำเก่งมากเลย ตัดต่อเองเหรอ
เขาก็จะไปยโสด้วยนะ
อันนี้ก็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 เจอน้องซันแล้วนะคะ น่ารักครับน่ารักกว่าในคลิปเยอะ
ตัดต่อเองไหมครับเวลาถ่าย
ถ่ายเองทำเองค่ะ ทำเองทุกอย่างทำคนเดียวตั้งกล้อง
แล้วน้องที่ถ่ายด้วย
ถ่ายอยู่คนละที่แต่ที่เอามาใส่กัน
โอ้ยเก่งจังเลยยินดีรู้จักกับผม ครับ ครับผมก็พอได้
ซื้ออะไรพี่ ซื้ออะไร
อ้าวสวัสดีค่ะแม่
ไม่ต้องซื้อส้มตำใส่ใส่บัวให้ผมนะ ไม่ต้องซื้อนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
รถไม่เคยสตาร์ทอะไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
อะไร
สบายเลยครับ
ไม่ไม่ไปกินด้วยกัน
รถไม่ดับมันมาแล้ว
ก็ผมจะไปดับหกไลค์ก่อน
เดินมาเหม็นคุบเลย
อ่ะ
รถมันวิ่งมาเลย
ดับยัง
ดับไปแล้ว รถมันวิ่งมามันไม่ดับเลย
อืม
มีตำป่าตำสายบัวตำหมูยอ
เอาตำหมูยอ น้อยครับ เผ็ด เผ็ดเยอะนะเผ็ด น้อย
เผ็ดน้อย
ไข่ไม่ทำไง
ข้าวจี่
อ๋อข้าวจี่เหรอ เอาไม่มีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็เอาตำไหลบัวด้วยครับ ตำไหลบัว ใช่ครับเผ็ดเปรี้ยว นะครับไม่ไม่หวานนะครับ
ใจสั่งด้วย
อะไร รถทีมไหน ระวัง
แล้ว ทุกคนกินข้าวนะครับใครไม่กินข้าวก็ไปกลุ่มปิดครับไปกินข้าวไปกัน
จะเจ็ดพันแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้านะในเพจนาริตะไลน์นะทุกคนบัตรราคาหนึ่งสี่เก้าบาทหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน ไปซื้อของกิน กำลังเดิน
เดินไปไหน
ออกทะลุโผล่ใส่เสียไปแล้วมั้ง <laughs> นู้น
นี่เดี๋ยวมาเอานะครับ เดินมาเดี๋ยว เดินไปดูให้สุด อยากกินของทอดแต่ไม่ได้ของทอด
ก็เห็นพี่ลบไปไปอยู่ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ
ข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้าเขาเรียกกันคุณพี่นะ อ๋อตรงสะพานหน้า
แป๊บนึงนะครับ
จะตามคันแรกกันเนาะ โอเคครับจุดนี้ใครลงเต็มตัวได้เลย
กินน้ำเหรอ
อันนี้ ซันจะกินไหมฮะ
นี่จะมาแค่เดียว
สะพานลอยหน้าด้วยคุณพี่นะ
น้ำเอาน้ำโค้กแก้วหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
อือหือน้ำโค้กแก้วหนึ่ง
ลงสะพานตรงนี้ครับ
มีน้ำเปล่ามีน้ำโค้ก ใช่สิน้องบอย คนตามเยอะแล้วเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก
ไม่ได้กลัวเลยเหรอ
ประเด็นประเด็นพี่อะดิ
มาจ้า เอาแท็กซี่ด้วยครับ แท็กซี่เป็นคนพลาสติกเหรอพี่
ฮะ
อาโค้ก
โค้กโค้กครับ
เท่าไหร่
สวัสดีครับทุกคนใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้าเลยนะครับรีบเข้าเลยนะครับ บัตรราคาหนึ่งสี่เก้านะครับทุกคน
ลองรถมาพี่ หยอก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 
แม่ครับช้อน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ทักทายทุกคนนะครับ
เอ่อ ซื้อบัตรที่เพจนาริตะไลฟ์ได้เลยนะครับ ฮะ พี่รุธคือว่าหน้างานร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหรือร้อยหนึ่ง เมื่อกี้ใครบอกร้อยหนึ่ง ถ้าเกิดผมพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน เมื่อกี้ใครบอกร้อยหนึ่งผมก็เออนึกว่าร้อย
หน้างานหมายถึงว่าหน้างาน
หน้างานหน้างาน
หน้างานอาจจะหนึ่งร้อยแต่ในนี้น่าจะร้อยสี่สิบเก้าในเนี้ย
ในในเพจอะร้อยสี่สิบเก้า อ๋อครับผมก่อนสองทุ่มร้อยหนึ่งหลังสองทุ่มร้อยยี่ครับผมครับผม ขอบคุณมากครับใครยังไม่เข้ารีบเข้าในกลุ่มด้วยนะครับหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวมาชมกันหน้าห้านนะครับมาสนุกกัน <coughs> มา enjoy นะครับเพราะว่า วันนี้เปิดวงนะครับ ของบอสแพรวนะครับแล้วก็น้องซันแล้วก็ในทีมงานศิลปินมามากมายนะครับ
อ่ะน้องบอยกินน้ำโค้กเย็นๆก่อนพี่บอยมา ปกติกินน้ำเปล่าหยอกหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวโพสอีก
ทำอะไรไม่ต้องโพสอยู่ในใจนิ่งๆ
ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ช่วยเข้ามาตอบกันนะฮะว่าบัตรหน้างานราคาเท่าไหร่ นะครับ
อุ่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ได้นะ
ได้เลยครับ
<laughs>
มาเลย
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ แม่ๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผม ช่วงนี้ <coughs> น้องก็เดิน ซื้อของนะครับ แล้วก็พูดคุยกับแม่ค้าด้วยนะครับพูดคุยกับแม่ๆพี่ๆที่มาขายของในในงานนะครับ
อันนี้เอ็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอ็นเนื้อค่ะเอ็นไก่เอ็นหมู
อ๋อนี่เอ็นไก่เหรอ
ใช่ค่ะนี่เอ็นไก่เอาเอ็นหมูอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเอ็นไก่
อร่อยนะ
เพิ่งได้ยินเอ็นไก่
เอ็นไก่อร่อยอร่อย
อืม จริง ส่วนมากก็ส่วนมากก็เอ็นหมูก็เอ็นเนื้อเนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เพิ่งได้ยินนะเอ็นหมู อำเภอนาแกเหรอนานแล้วครับเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับบัตรกลุ่มปิดนะครับราคาหนึ่งสี่เก้า
ผม ไม่ได้คิดเอง
อะไร
อันนี้คืออะไรครับ
มันฝรั่ง นี่เห็ดเข็มมันฝรั่งกับเห็ดเข็ม
อันนี้ อันนี้ยี่สิบนี่ แยก ข้าวโพดแบบ รสชาติเป็นแบบนี้ ผสมรสชาติเป็นไง
ใคร ครับผมครับผม ใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ไปดูหลังเวทีหน่อยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมก็จะพยายามตอบทุกคนนะครับนะครับ พยายามตอบทุกคนนะครับน้องกำลังซื้อของครับยังผมยังเดินไปไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับ เอ่อ พี่แม่เขาบอกว่าไปหลังเวทีหน่อยจะไปดูหลังเวทีหน่อยบอกเออผมต้องขอโทษด้วยว่ายังไปไม่ได้น้องยังซื้อของอยู่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
อะไรก็ได้ครับที่ข้าวโพด
ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับแม่แม่พี่นะที่เข้ามาดูแล้วก็บางท่านเข้าในกลุ่มปิดแล้วนะครับใครยังไม่เข้าก็รีบเข้าครับบัตรราคาหนึ่งสี่เก้าในเพจนาริตะไลฟ์นะครับ บัตรหน้างานนะครับ ก่อนสองทุ่มนะครับบัตรละร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับสองทุ่มขึ้นไปนะครับร้อยยี่สิบนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ใจเย็นนะทุกคนนะ
อันนี้ถุงเดียวหรือสองถุงลูกสองเนาะสองเนาะ
ครับเป็นเท่าไหร่ครับแม่ สแกนเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบลูกข้าวเหนียวด้วยใช่ไหม
ข้าวเหนียวด้วยครับ
ข้าวเหนียวยี่สิบเป็นร้อยเก้าสิบลูก
ข้าวเหนียวสองโอเค เท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบค่ะ
ร้อยเก้าสิบ
ขอบคุณมากค่ะ
คือที่เรามาซื้อแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ อ่า เรา เรามาอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะครับผม